ในทุกๆวันเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราเต็มที่กับการทำงาน แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้แล้วก็เป็นสิ่งที่อันชอบมากๆนะคะ ก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพค่ะ ก็ทุกๆวันนี้นะคะ แทบจะมา Phillip Wain เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นบ้านที่สองเลยนะคะ ด้วยโปรแกรมการออกกำลังกายที่อันเนี่ยมีผู้ฝึกสอนเฉพาะส่วนตัว ซึ่งต้องบอกว่าทางเทรนเนอร์ที่นี่เองมาศึกษาว่าอันเนี่ยมีกล้ามเนื้อส่วนไหนที่ต้องพัฒนาเพิ่มนะคะ หรือว่าจุดตรงไหนที่เป็นข้อบกพร่องของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมเฉพาะบุคคลที่อันมีความประทับใจมากๆ สำหรับ Phillip Wain เองเนี่ยนะคะก็จะมีกิจกรรมดีๆเนี่ยในทุกๆปีเลย แล้วก็ในปีนี้นะคะที่ Phillip Wain เนี่ยอายุย่างเข้า สี่สิบห้า ก็มีกิจกรรมดีๆที่จะส่งมอบคืนสู่สังคมก็จะมีกล่องปันสุขภายใต้คอนเซ็ปต์ Infinity Sharing นะคะ แปลว่าการที่เราแบ่งปันความสุขนี้นะคะ เราเป็นการยิ่งให้ยิ่งได้อย่างไม่รู้จบ ซึ่งกิจกรรมนี้เองค่ะ ทาง Phillip Wain เนี่ยก็ร่วมกับท่านสมาชิกมีส่วนร่วมในการที่จะ Sharing นะคะ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิดนะคะ ถ้าเราเปรียบ Phillip Wain เสมือนกับผู้หญิงที่อายุที่จะย่างเข้า สี่สิบห้า เนี่ยต้องบอกว่า สี่สิบห้า อย่าง Phillip Wain เป็นผู้หญิงที่มีความทันสมัยมากๆ วันนี้เนี่ยไม่ว่าโลกเปลี่ยนไปอย่างไรนะคะ Phillip Wain พัฒนาให้สมาชิกของ Phillip Wain ทุกๆคนเนี่ยเติบโตไปพร้อมกับ Phillip Wain ด้วย Phillip Wain เนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นตัวของตัวเอง แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือไม่ละเลยเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงค่ะ ความสวยที่แตกต่าง